Honda Civic Type R กับเจ้าของสถิติรถยนต์ขับเคลื่อนล้อหน้าที่เร็วที่สุดในสนามนูเบิร์กริงด้วยสถิติ 7 นาที 44.881 วินาที สำหรับรถยนต์ Honda Civic Type R FL5 คันนี้ใช้เครื่องยนต์แบบ Double Overhead Camshaft 4 สูบ 16 วาล์ว VTEC Turbo ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นแบบหัวฉีด Multi Point TGMFI ความจุอยู่ที่ 1,996 ซีซี กำลังสูงสุด 320 แรงม้า เกียร์ Manual 6 สปีด ระบบพวงมาลัยแบบ Dual Pinion พร้อม Power ไฟฟ้าแบบ EPS ระบบเบรกหน้า Disc Brake Brembo แบบมีช่องระบายความร้อน ระบบกันสะเทือน ด้านหน้า MacPherson Strut อิสระพร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลัง Multi-Link อิสระพร้อมเหล็กกันโคลง มิติตัวรถความยาว 4,593 มิลลิเมตร กว้าง 1,890 มิลลิเมตร สูง 1,407 มิลลิเมตร ขนาดล้อ 19 คูณ 9.5 ขนาดยาง 265/30 ZR19 โหมดการขับขี่มีโหมด Comfort Sport R+ และ Individual